อืม ไป
ขาเนี้ย ที่มันแข็งเนี่ยผมหมุนแล้วมันตื้อเลยตึ๊กตึ๊กตึ๊ก เป็นฝั่งลบนะ negative เฉพาะขานี้ ส่วนนี้โอเค นี้สบายเนี่ย
ตะแคงข้างขึ้นมาให้เห็นดิ
ใช่ขันได้ ขันเข้าขันออกได้เลยสบายในรูเนี่ยเห็นไหมล็อก ได้เลย แต่อันนี้แข็งอันนี้แข็งล็อกไม่ได้ ใส่สายไฟเส้นนี้ครับฝั่งเนี้ยสองได้สองรู มันจะลิงก์กันอันนี้อยู่แล้วเพราะมันเป็นบาร์ วิ่งกันทั้งเส้น สองรูนี้เข้าได้ทั้งคู่เพราะฉะนั้นไม่มีผลในการใช้งานนะเข้าขานี้ก็พอ ส่วนขานี้เหมือนกัน ไอ้ฝั่งเนี้ยฝั่งบวกนี่ได้หมดเนี่ยคลาย คลายได้ล็อกได้ เนี่ย ใช้งานได้ปกติ ส่วนนี้เหมือนกัน อันนี้ก็คลายได้ เนี่ย
เจ้ากระต่ายน็อตตายตัวหนึ่ง
เออน็อตตายตัวหนึ่งบอกบอกพี่เอาไปแล้วเมื่อเช้า
อืม
เนี่ย ก็สายไฟเข้าได้ทั้งสองฝั่งเลยนะรูไหนก็ได้ ส่วนอันเนี้ย ได้คู่เดียวรูนี้ตรงไหนก็ได้ ตัวนี้แข็งเข้าไม่ได้นะครับ ก็ ground line neutral ประมาณนี้ ground line neutral ไม่น่ามีปัญหาเลยครับ ใช้งานได้ปกติ วัดได้ทีเอาไว้ชัวร์ นี่นะ line new เอ่อขาขา negative ขา negative ผมแตะให้ดูว่ามันร้อง อ่าสัญญาณวิ่ง สัญญาณวิ่ง เอาเข้าขาไหนก็ได้มันก็มันก็สัญญาณก็จะวิ่งหมด อ่า ส่วน ground นี่ฮะ ground ก็ นี่ด้วย
เปิดประตูระวังได้เลย
ได้หมด นะฮะ ส่วน positive positive ก็เข้าขานี้ แล้วก็ เนี่ย โดยขา ground ไม่มีไฟ negative ไม่มีไฟอ่า ส่วนเมื่อกี้เราเข้าขา negative ขา line กับขา ground ก็ต้องไม่มีไฟ เนี่ยไม่มีไฟ แต่ขา negative มีไฟ อย่างนี้ครับใช้งานได้ สมบูรณ์ เสียดายน็อตตายตัวหนึ่งอย่างที่บอกครับผม